สวัสดีฮะทุกท่านฮะต่อเนื่องนะครับผม
พ่อไปช่วยรับไว้อยู่เมื่อกี้นี้
มาทันที
มา
เห็นหน้าพ่อเขาลอยมาอยู่เมื่อกี้นี้
ยิงบล็อกก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนสายลอยมาตัวนี้
เดี๋ยวตาม
นั่นนะบล็อกตัวนั้น
ครับ
นี่เอฟซี
ยิงยังไงครับ
ก็
เอาสักตัวไหนดีอ่ะนี่แหละง่ายๆเนาะ
คนละมือคนละไม้
ผมมาน็อตก่อนเนาะหาน็อตแป๊บนึง
ตรงนี้แหละ
กาว่าติดตรงนี้ให้มันสว่างไปถึงห้องน้ำอ่ะ ถึงไหม
ผมไปหาน็อตแป๊บ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอคุณจะติดตรงไหนให้มันถึงอ่ะ ว่าถึงอยู่สว่างอยู่
อืมได้อยู่อันนี้แหละ
มองเห็นทางเดินอยู่
สวยยันครัว
นี่ แล้วก็มันห้องน้ำมันมีหลอดไฟอันนึงรับไว้ไง
ห้องน้ำ
โผล่โผล่พอหลอดโผล่หลอดออกมารับกัน
อืม ก็คือหลอดตัวนี้สว่างมาถึงตรงนี้
อ่ะปะถึงนี้
ประมาณตรงกลางนี้
ส่งครึ่งทาง
ส่วนอีกหลอดนึง
ได้ครึ่งทาง
อ่า
อีกหลอดนึงก็คือตัวโน้น
อ่า
ตัวโน้นสว่างมาถึงครึ่งกลาง
เออ
นี่เอฟ
โอเคค่ะสำหรับ
ซี
มันจะไม่
วันนี้ขอจบกันด้วยกันค่ะ
มันจะไม่จอดกันมันจะประมาณมิลเดียวนี่แหละ
อ่ะนี่เนาะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยหลอดไฟตัวนี้เอาไว้ในห้องน้ำครึ่งหนึ่ง
ความโม้
โผล่ออกมานอกครึ่งหนึ่งเพื่อ
เดี๋ยวถ้ามาตรงนี้ก็ได้
ให้มันสว่าง
เอาแบบว่า
ด้านนอกเนาะ
ใกล้ๆนี้ก็ได้เนาะมันจะได้แบบสว่างสว่าง
นะ โกไลเรามีงานของเราแล้วนี่โกไลนะ
ตรงนี้ปุ๊บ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 
นี่งานเรา
ผมไม่ขึ้น
เอา เอานี่ออก มันจะได้ไม่บังหลอดไฟ
อืม
เชื่อผมเถอะ ใช่เอาเลย
เลื่อยเจ้าไงเลื่อยเลื่อย
ได้เลย เดี๋ยวนะทุกท่าน
เลื่อยไฟฟ้า
เราตัดดีไหม
ต่อต่อเนื่องกันเลยงานนะครับผม
โอ้หักไปเลยโอ้เก่งมาก
เลื่อยไฟฟ้า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้เก่งมากเลย
มีอะไร
ผมไม่ตัดดีกว่า
เหรอ
มีอะไรที่กูเกิลไลฟ์ทำไม่ได้
นี่ไงกดอะไรทำไม่ได้
ผมทำไม่ได้แล้ว ผมทำไม่ได้
อ๋อ
ใช่
มองเห็นแล้ว
มองเห็นแล้วผมก็เห็นแล้ว
ถ่ายเลย
มันมีอะไรนะ
มันต้องเป็นผู้
ตุ๊กแก
โอ้ท่อสุดพอดีเลยเอาสุดท่อเลย
หญิงหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
เราจะได้แบบ
โอมสว่างจงออก
ไม่ต้อง
เจ้าคนอยู่
มา
ตัดเลย
ตรงไหน
เดี๋ยวให้โกโกไลไปตัดเนาะอันนั้นนะ
อ่าไม่ใช่ พี่เบา
เหรอพี่บ่าวถนัดเหรอ
ต่อเลยสบาย
ไอ้ยอ เห็นแล้วไม่กล้าไปจับเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเพราะว่าตรงนั้น
เก้าแล้วนะ
ของเสื่อม
ถ่ายอีกนิดหน่อย
เห็นว่าใช่
เดี๋ยวรอพี่เอกมาอันนั้นก่อนเสียบท่อก่อน
เอ้ยน้องปอนยังไม่เห็นปอนเดินไปดูก่อน
เดี๋ยวกดไลค์
ไปเช็คของก่อนปอน
อยู่ตรงไหน
แกะแกะ
นะไปไปเช็คของก่อนปอนอยู่ตรงลืม
แก
ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
รองเท้านั่นเลย เออลงมามันอย่างนี้เลยเมื่อกี้นี่ปอน
เบรกก่อนก็ได้เดี๋ยวรอยิงยิงบล็อกให้พี่เอก
เหรอ
ใช่
น้องมันงัดนะ
เดี๋ยวนะ
ยายา
อะไรหมา
ยา
หมาตกใจเลย
หักเลยปอนไหนๆก็ไหนๆแล้วหักลงเลย
มานี่มานี่มาใกล้
นี่
พี่ปอน
นี่เนาะ
ครับผม
ยา
ได้ไหม
ตัดก่อนตัดก่อน
หักลงเลย
ยา
เอาหลอดไฟประมาณไหน
เฮ้ย
นี่เนาะหน่อยนิดนิด
อันนี้ก่อน
ใครโยนวะ
อ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมันจะ
เฮ้ย
นอกเกินไปเดี๋ยวมันจะ
โอ้ยกิ่งไม้มันหักมันดอก
ดูน้ำนะ
พ่อบอก
โดนน้ำ
ไม้ดอก
ไม่ต้องทำหรอกลูก
อ่านี่แหละ
เหรอ
นี่เลยตัดนี่หน่อยได้ไม่เป็นไร
ปล่อยไว้งั้นแหละ
ยิงยิงบล็อกไหน
ดีกว่าไม่พอ
บล็อกยิงริมริมนี่บอก
สรุปก็คือหลอดไฟนะ
ถ่ายยัง ต้องถ่ายหมดนะ
ตรง
ไหนมีอะไร
ถ่ายเลยถ่ายเลย
บริเวณห้อง
ถ่ายเลยเหรอ
อ่านี่แหละ
ห้องน้ำ แล้วก็
นั่นแหละ
ตรงไหนพี่
เอาแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้กัปตันก่อนนะ
ครัวมีสองหลอดไอซีตัวนี้ก็จะสว่าง
ทางนี้ป่ะพี่ ไม่ใช่ยิงยิง อ่านั่นเลย
มาถึง ครึ่งทางเดิน
ให้มันกึ่งกลางเลยนะรูมันอ่ะ
อันตัวโน้นก็สว่างมาถึงครึ่งทางเดิน
ดูกึ่งกลางใช่ไหม
อืม
แล้วก็เลยสว่างหมดเลยทีนี้
มาดึง
บ้านหลังนี้ก็สมบูรณ์แบบนะฮะดีกว่า นะดีกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลย เอฟ ซี
เด็กกับบ้านพี่นายอีก
ดีกว่าเลย
แบบนี้ไหมพี่เอก
ใช่
ดีกว่าบ้านทั่วไปอ่ะ
ไอ้ตรงรูที่มันหย่อนก็คือรูที่เราจะห้อยหลอดไฟ
ผม ขึ้นไปดูวันนั้นโอ้บ้านพี่
มานี่เนาะ
อ่าเรากะเอานั่นแหละ
เบา ห้อยตรงเตงอยู่เลยสายไฟ มีอยู่หลอดเดียวทั้งบ้าน อันนี้มีเป็นสิบหลอดแล้วมั้งนี่ในห้องห้องสองสองหลอด
ยิงยากมากเลยตรงนี้
น้องจะกล้าเปิดไฟหรือเปล่า
ตรงโน้นหนึ่ง เป็นสาม ตรงนี้สี่ ตรงนี้อีกห้า
สวย
หก เจ็ด แปดหลอดบ้านหลังนี้
ตรงนี้เนาะ
ปิดแล้วไหม
นะแปดหลอดเอฟ
เดี๋ยวอีกนิดนึง
ซี โอเคครับผมน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานเนาะ
หลอด ใช้สาม
โกไลฝาก
น่าจะไม่ต้อง
เส้น
นะผมฝากชีวิตไว้กับโกโกไลเลยนะ
มีอะไรเพิ่มเติมครับผมฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ
โอเคงั้นผมจะยึดให้มันแน่น
ไอ้จ้า
เอาเจอผู้ใดนี่
เนี่ยนะบอล
มามา
เสร็จครับ เอฟ ซี ตอนนี้เราใส่บล็อกไว้แล้วพร้อมที่จะใส่หลอดไฟกลมตรงนี้หนึ่งหลอดนะฮะ
ใช่ อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมีลุ้นปิดงานวันนี้นะในระบบไฟของห้องครัวเนาะและก็ห้องน้ำนะสวัสดีครับ
ใช่
เอาหัวมันทำไมมันหลุดอย่างนี้เนี่ย
เอาเหรอ
หืม หัวสว่านหลุดไม่เป็นไร
ไปไหมไปลงคลิป
เดี๋ยวนะผมไว้ข้างบนด้วยหัวมัน
อืม
ของพี่อีกน่าจะยี่สิบเลยมั้ง
ฮะ
มันนานแล้วหรือเปล่า
ยังยังยัง
เหรอ
ยัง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 
มุมอะไรนี่
เฮ้ย
หลุมรัก
เอา
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาแล้วเฮ้ยทุกท่าน
เออเนี่ย
พ่อบอกว่าทำเถอะทำเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสว่านมันเป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทุกท่าน
พ่อบอกว่าทำสัก
สว่างหมุนเอง
เฮ้ย
ที
สว่านหมุนเองพี่น้อง
ทำได้แล้วลูกทำได้แล้ว
เอา
โอ
เอา
้
โอ้ที่เทตั้งทับวะนี่
ตั้งทับสวิตช์พี่น้อง <laughs> หลอนเกินไปแล้วนะพวกเราเนี่ยทำงานกันยังไง
แสดงว่าพวกเราคิดเยอะเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดเรื่องร้อยสายก่อนฮะทุกท่านสักครู่นะครับผม เตรียมสายไฟก่อน เอาออกจาก
อืมขอโทษต่อ
เออบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิ
เอาให้มันแบบ
บาดมือเนี่ย
ขาดไปเลย ขาดไปเลย แยกไป ปึ๊บ สายหลอดนะเราเอาแต่ข้างในเพราะว่ายัดท่อเดี๋ยวมันฉีก เข้ายาก เดี๋ยวได้แป๊บนึง ติดกิ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคมาปอกเอาแต่สายข้างในมัน
อันนี้ป่ะ
อืม
ทิมเลยบ่ อ๋อเอาแต่ซ้ายธรรมดา
เอาใส่สายข้างในมัน น่าจะดูความยาวแล้วน่าจะได้อยู่ ปึ๊บ หนึ่งสอง อีกสอง ตัวนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่กาว ถึงไหมเอ่ย
ไปก้าวถ้าตั้งกล้องแล้วเรียกมานะ
อืม
ไปหาพัดลมแป๊บนึง
ปึ๊บร้อนปะ
ไม่นะ
อากาศเย็นนะ
ไม่นะร้อนเลย
ฝากฝากถือลมมาเป่าให้หน่อยเด้อ ถือลมมาเลย
โอเค ตอนนี้ก็ได้ <coughs> เอาน้ำตาลฟ้า แล้วก็เขียว เขียวเขียวดำ จบ จะได้รู้ว่าหลอดไหนเป็นหลอดไหน มาบัดนี้ห้อยร้อยสายไว้เลย ได้แล้วป่ะ
ช่างไม่
โอเค
น้องๆ
อ่ะร้อยป่ะ เอาข้างมาให้เอาท่อตัวนั้นลงมาเลยนะ
ครับ
ฮะ เอาเลยก็ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม มา
มีแผ่นสะดุด
เอากันเลยดีกว่าครับ
จัดไป
เมื่อกี้ก็ยิงบล็อกตรงนั้นไว้แล้วเนาะสำหรับใส่หลอดไฟอุ้ย
อือฮึอือฮึ
ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวมาเลย
ตอนนี้พี่ก็กำลังแย่นะทุกท่าน
อย่าสายอย่าสายสายไฟ
แย่สายไฟเข้าท่อนะ ใกล้ความจริงแล้ววันนี้มีลุ้น
เอาเอาตัวนี้ลงให้ให้เลย
หยิกลงมาเนาะ
ลงมาเลย
ได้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  พี่บอกว่าผมเอาท่อลงมาให้ นะ ผมจัดให้เลย ไปก่อน โทษนะ
อืม
เอาเฮ้ย
เอาสว่านทำงานอีกแล้วสว่านทำงานอีกแล้ว
ยกอันนี้มาสว่านทำงานเอง โอ้โหขนลุกเลยสิสว่านทำงานเอง
โอ้ร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้ว เกินไปแล้วนะสว่าน
ทั้งวันเลยวันนี้สว่านทำงานเอง
ใช่ไหมนะ
อะไรมียึกยักยึกยักด้วย สว่านทำงานเองครับ เอฟ ซี ใจเย็นลูก
ใจเย็นใจเย็นได้
ยังไม่ถึงเวลา
ได้ปั่นแน่ได้ปั่นแน่พี่เอิร์ธจัดสายไฟให้หน่อยลูก
เดี๋ยวท่อตรงนี้ลงมาแล้วก็ถอดสายก่อน
จับให้มันยาขยุกขยุย
นะครับเอามาสอดสายแล้วก็ เดี๋ยวขึ้นไปใส่ทีเดียว นี่ฮะ ตอนนี้พี่เอกก็กำลังมอบวิชาสอดสายให้กับน้องเอิร์ธอยู่
ได้
นะครับถ่ายทอดพลัง
พี่เอิร์ธยังไม่เคยสอดอะไร เดี๋ยวลุงจะจัดการให้
ยังบริสุทธิ์อยู่
ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหม
ไหนตัวนี้เมื่อกี้
ผมเอามาเสียบเลยไหม
ได้เลยอ่ะ
มันมืดนิดหน่อย
โอ้เหลืออ่ะ สอดจากตัวนี้ก่อน
ครับผม
เอาเอาเอาตัวนี้ออกก่อน
เดี๋ยวลองให้กัปตันสอดดูนะครับกัปตันยังไม่เคยสอด
อ่ะลองดู นั่นแหละ
เดี๋ยวปิดตาก่อน
อ่ะ
ปิดตาก่อนนะครับ เอฟ ซี
เหลืออีกนิดเดียวนะฮะขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับไฟบ้านน้องๆเนาะนะครับ
ก็ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากนะพี่
คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตปิดตาก่อน